สวัสดีครับทุกท่าน เดี๋ยวต่อจาก เมื่อวานเลยแล้วกัน เมื่อเพิ่งตื่นเช้า สวัสดียามเช้า วันนี้เนี่ยมีโปรเจกต์ว่า เราจะไปที่สตูเนาะ แล้วก็ เพิ่งคิดได้เมื่อกี้ตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะเอาพี่เสือเนี่ยนะ ไปรับพี่สิงห์กลับมา เอา ขับจักรยานเสือหมอบ ไปเอา cargo bike กลับมาบ้าน น่าเป็นอะไรที่แบบว่าน่าสนใจดี ก็เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เองก็เลย เอาอย่างนี้ดีกว่าแล้ววันนี้มันจะมีประมาณนี้แหละ วันนี้ test drive นะ test drive วันสุดท้ายนะ ถ้าเกิดมีใครมาก็ได้นะ แต่ดู เราก็มาลุ้นกันว่าฝนจะตกไหมแต่แดดออกดีนะวันนี้ก็ แต่ส่วนมาก test drive ทีไรก็คือ เรียบร้อย ชินแล้ว โอเค อ๋อนี่พาให้มาดูพี่เสือ พี่เสือจากเมื่อวานนั้นยังไม่ได้ประกอบเลย เพิ่งเอาลงมาจากรถไง เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วก็ ขับไป เลย ลองดู แต่มันจะอ้อมนิดนึงอะ ทาง ไอ้ทางลัดก็ไม่ไกลอะไรหรอก แต่ต้องอ้อมนี่สิ เพื่อความปลอดภัย โอเค วันนี้ เราตั้งใจไว้ว่า จะปั่นอ้อมนะ พอดีว่าแม่ง <laughs> พอดีว่า ออกช้าดิเลยสาย เดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนทางแล้วอ่ะแล้วก็แบบไปทางลัดหน่อย ต้องมียกอ่ะ คือไม่ได้ตั้งใจนะว่าโอ้ขี้เกียจขึ้นสะพานลอยด้วย ถ้าไปทางลัดต้องไปขึ้นสะพานลอย แล้วก็ต้องไปข้ามไปอีกฝั่งนึง แต่ถ้าเกิดว่าขับแบบ ไปเรื่อยๆมันต้องไปอ้อมไง แล้วคราวนี้ออกช้าไง ก็เลยต้องเปลี่ยน ว่ะ โอเคเพราะภารกิจก็คือ ขับพี่เสือไปรับพี่สิงห์ นะครับพี่สิงโตก็คือ cargo bike ของเรา King of Bike สำหรับผมคือ King of Bike โอเค ก็คือ ก็เดี๋ยวอ่ะ จะไปดูกันว่าวันนี้เราทำสำเร็จไหมนะ แล้วก็อ่ะไปดูกัน โอเค เดี๋ยวไปดูทางไปของเราอันใหม่ โอเค ก็เหมือนเมฆฝนจะมาแล้วนิดนึงตอนนี้เราก็เริ่มเดินทางแล้วครับ โอเค ไปใหม่ ไปทางที่แบบว่า เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทางนะ เราจะไม่ขับ อ้อมแล้ว เราจะ ใช้วิธีทางลัดแล้วก็รีบไป ตื่นสายด้วย แล้วก็เมื่อคืนก็ดึกด้วย แล้วก็หา ข้อมูลเรื่องไมโครโฟน ไปด้วยก็เลยช้าแล้วก็ดึก เรื่องเยอะ แล้วก็ feel ก็ดีนะ เวลาแบบได้ยินเสียงแบบ ambient พวกแบบเสียงบรรยากาศรอบข้างผมว่าแม่งหนุกดี แล้วก็ได้ feel แบบตะโกนคุยยิ่งดีอ่ะ ยิ่งสนุกอ่ะ โอเค เดี๋ยวขับไปถ่ายไปต่อ โอเค คุยกันอีกที คือทางลัดเราอ่ะมันต้อง ขึ้นไปสะพานข้ามฝั่งนู้น แล้วขับย้อนไปอีก ไปทางโค้งตรงนู้น ถ้าเกิดตรงนั้นเราจะต้องขับตรงไปทางฝั่งโน้นมันจะไกลมากเลยแล้วมันจะเสียเวลา งั้นเดี๋ยวเราต้องขึ้นนี่แหละ มา เฮ้ย โหถึงบ่ายแน่เลยว่ะ นี่เที่ยงครึ่งแล้ว สะพานลอยแล้ว พี่เสือพอขึ้นได้นะ แต่ว่า เยอะๆก็ไม่ไหวนะ โอ้โห เอ๊ะ เชี่ยวันนี้อะไรวันนี้ โอเค ไปดูวิว สะพานลอย วิวสะพานลอย ก็ ทางลัด เร็วกว่าประมาณสัก20 นาที เชี่ยวลง โอ้เชี่ย รถแม่งยาว รถยาว โอเค ไอ้เชี่ยทางนู้นไปยังไงวะ ไปทางนู้นคือมาจากทางนี้ใช่ไหม save เวลาไปได้แบบไม่ใช่20 นาทีแล้วเป็นชั่วโมงแล้วคือ แต่เมื่อกี้ตัดไปหน่อยโอ้โหปั๊บโอเค เมื่อกี้ตัดไปหน่อยนึงเพราะว่า ขับย้อนสอน <laughs> ไม่อยากให้มันแบบดูไม่ดีโอเค เดี๋ยวให้ดูว่ากัน โย่ สะพานลอยที่สอง แบบ ดู ต้องข้ามไปฝั่งโน้น เฉียวแล้วยกอีกแล้ว ไม่ใช่คิดวันนี้ไม่ได้คิดแบบนี้นะ แล้วเราก็มาถึงนะครับจนได้ซอย ไปซอยสวนผัก50ด้วยระยะทางที่ ย่นระยะเวลาไปเกือบ1 ชั่วโมง มัน โอเค เดี๋ยวเราไปรับ ที่สิงโตกลับกัน ก็ใช้ได้นะ ย่นระยะเวลาแต่ว่า <laughs> แดดนะ หน้านี่มันหยอง <laughs> หน้าเนียนมีนะครับ หรือหน้าเมือก โอ้ fuck shit ดีครับ ดีครับ โย่มาถึงแล้ว โอเคเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน
เรียบร้อยครับ เปลี่ยนแผนหมดเลยพรุ่งนี้ด้วยก็ ฝนมา โห ถ้าขับกลับนี่มีแบบ มีขนน้ำกลับด้วยอ่ะ เต็มกระบะ ก็เลยโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะต้อง มีเปลี่ยนแผนเป็นช่วงกลางอาทิตย์หน้าแล้วเราก็ ดูวันอีกทีนึงคือแบบมันหงุดหงิดใจมาก ผมดูใน แอปนะที่เป็นของ บอกอากาศอ่ะมันก็ไม่ตรงสักทีคือที่เราบุ๊กไว้ว่ามันเป็นวันอาทิตย์เนี่ยเพราะว่าเราเห็นว่าวันนั้นมันเป็นฟ้าเปิด เมื่อประมาณ4วันที่แล้วนะที่เราดูบอกว่าเฮ้ยฟ้ามันเปิดวันอาทิตย์โอเคเราก็น่าจะได้อยู่นะแต่พอมาเช็คล่าสุดวันนี้เนี่ย พรุ่งนี้คือมีฝน 50% ซึ่งขับไปมันก็ไม่สนุกไงขี่ไปแบบมันแทนที่แบบว่าเพลินๆใช่ป่ะต้องมานั่งหลบฝนเฮ้ยมันไม่หนุกอ่ะเดี๋ยวมันดงดราม่าอย่างไม่ชอบก็เลยโอเคอาจจะต้องมีการเปลี่ยนกำหนดการนิดนึงแล้วเดี๋ยวยังไงผมจะแจ้งทางเพจ ก็ โอเคพรุ่งนี้ น่าจะชัวร์ละก็เดี๋ยวว่ากัน โอเคขอบคุณมากที่ตามดู ยังไงก็ตามคลิปต่อไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการขนย้ายแบบ ขนพี่เสือกลับวันนี้สุดท้ายเลยต้องกลับตัวเปล่าไม่ได้เอาพี่สิงห์กลับด้วย โอเค แล้วเจอกัน
They don't ever see me coming. If I'm honest, kinda love it. On something, tell your uncle.